ยกองค์หลวงพ่อใหญ่ให้สูงขึ้นก็ใช้ลายปูนปั้นอันเป็นศิลปะลักษณะเฉพาะของเมืองเพชรบุรีมาปั้น
ที่เขาเรียกว่าปูนสด
ปูนสดปูนตำนี่แหละ
ปูนสดปูนตำ
ที่ปั้นปูนเนี่ยครับเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ทองรุ่งเอ็มโอ ศิลปินแห่งชาติครับ นะครับซึ่งงานปั้นเนี่ยครับเป็นงานปั้นด้วยดินสอพอง นะครับปั้นจากดินสอพองครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวชิราจารย์หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ท่านเป็นผู้ที่ปั้นเองครับ ใช่ครับ
คนที่ไม่รู้
อวดดีอวดฉลาดไม่ฟังใครอ่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้เจอทางที่ถูก
ถูกต้อง รายการตามตำนานของเรานั้นขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะพาทุกคนไปสัมผัสในสถานที่ต่างๆรวมถึงเกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิชาและผู้สร้างวัตถุมงคลเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องราวและความเข้มขลังและถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะเข้ามาสอบถามถึงวัตถุมงคลต่างๆของทางรายการตามตำนานที่ได้มีโอกาสสะสมในช่วงเวลาที่ได้ไปสัมผัสบารมีและสถานที่ต่างๆรวมถึงเกจิคณาจารย์หลายท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ID Line หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่ตรงข้างหน้าได้เลยครับน้ำใจของทุกคนที่แบ่งปันของสะสมจากทางรายการนั้นก็จะเป็นกำลังใจและแรงขับเคลื่อนให้เราได้เดินทางไปตามตำนานกันต่อไปขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตามตำนานฮะวันนี้เราอยู่ที่วัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่แล้วนะครับโอ้โหวันนี้ดีใจมากครับโก
อย่างไร
วันนี้เราจะได้กราบนะครับท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์ผมบอกไม่ถูกจริงๆเพราะไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันแต่รู้สึกถึงความเมตตาของท่านเพราะได้ยินมาว่าที่นี่นะครับท่านเองเนี่ยช่วยเหลือชุมชน
ครับคุณผู้ชมครับและที่บอกสำคัญที่สุดเลยนะการที่เราจะมีพันธมิตรรอบรั้วทราบว่าทางวัดเนี่ยช่วยเหลือกับชาวบ้านเป็นล้าน
แล้วเขาบอกว่าที่นี่นั้นมีตำนานที่ย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่ 5 ยังไม่พอนะโกเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ในรัชกาลที่ 2 ที่อยู่วัดแห่งนี้วัดประดู่พระอารามหลวงครับ
วันนี้นะครับขอบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆครับโปรดติดตามนะครับรายการตามตำนานวัดประดู่พระอารามหลวงครับ วัดประดู่เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดคณะฝ่ายสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่ที่ตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นวัดโบราณแต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นคนสร้างแต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายราวพุทธศักราช 2320 ซึ่งวัดประดู่นับเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่ 5 หลวงปู่แจ้งได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสขนาดนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสต้นชลมาศมายังวัดประดู่และทรงเสวยพระกยาหารเช้าที่วัดและพระองค์ได้ถวายเครื่องราชศรัทธาที่สำคัญอันทรงคุณค่าไว้แก่หลวงปู่แจ้งแห่งวัดประดู่วันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวและตามตำนานไปพร้อมกันครับวัดประดู่พระอารามหลวง อ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วตอนนี้เราอยู่ข้างในพระอุโบสถแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
พี่บิ๊กครับที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะที่นี่
พระอุโบสถหลังนี้นะครับเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับสร้างตั้งแต่ปี
ครับ
2497 เพราะว่าหลังเดิมเนี่ยวัดนี้เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ห
พระอุโบสถหลังเดิมเนี่ยเก่าแก่ทรุดโทรมมากจนมาสมัยอดีตเจ้าวาดหลวงปู่พระครูนิพัทธวรการหลวงปู่เอี้ยงท่านมีดำริให้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ครับแล้วก็มาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับเมื่อปี
ู
2511 จึงเป็นพระอุโบสถหลังใหม่
พี่บิ๊กความหมายของพระอารามหลวงเนี่ยพอยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีคืออะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับโดยปกติการเลื่อนสถานภาพวัดนะครับ
ครับ
ก็ต้องได้รับการคัดเลือกจากสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อืม
นะครับผ่านมติมหาเถรสมาคมรวมไปถึงได้ยกโดยพระบรมราชานุญาต
ครับ
ครับ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับ
ครับ
ก็มีชั้นตรีชั้นนิสามัญชั้นโทเป็นชั้นเป็นชั้นไปตามศักดิ์ของพระอารามนั้นๆที่มีความสำคัญมีความเกี่ยวเนื่องกับอดีตขององค์พระมหากษัตริย์ครับนะครับก็ได้ยกได้รับการพิจารณา
อืม
มีเกณฑ์การตัดสิน
มีเกณฑ์การตัดสิน
ว่าระดับวัดเนี่ยจะขึ้นเป็นพระอารามหลวงจะเป็นตรีโทเอกอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
ก็เขาจะมีเกณฑ์ของทางพระราชวัง
นะครับอย่างวัดนี้ล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นถูก
รัชกาลที่ 5
จริงป่ะ
ต้องครับใช่ครับองค์พ่อร.5เหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการเสด็จประพาสต้นเจ้านายหลายพระองค์เสด็จด้วยครับแล้วก็มีการบันทึกจดหมายเหตุนะครับโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับพระองค์ท่านมาผูกเรือพระที่นั่งที่ต้นสะเดาในระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะท่านได้ทอดพระเนตรเห็นพระหลวงตารูปหนึ่งกำลัง
องค์พ่อนี่นะ
ครับ
ทำการอาบน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านซึ่งพระรูปนั้นก็คืออดีตเจ้าวาดหลวงปู่แจ้งปุญญจันโทพระผู้ที่มีอาคมขลังทำให้ท่านมีความเลื่อมใสบางประการกับหลวงปู่แจ้งถึงขั้นถวายเครื่องพระราชศรัทธาต่างๆให้กับหลวงปู่และปัจจุบันนี้ก็ยังคงเก็บไว้ในอาคารพิพิธภัณฑ์เครื่องพระราชศรัทธาครับ
จริงป่ะ โอ้โห ที่นี่คือ
พิพิธภัณฑ์เครื่องพระราชศรัทธาครับ
ทำไมเรียกว่าเครื่องพระราชศรัทธาครับ
เพราะว่าอาคารพิพิธภัณฑ์นี้ครับเก็บรวบรวมสิ่งของที่ได้รับพระราชทานถวายนะครับจากองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับก็เลยเป็นเครื่องพระราชศรัทธาที่ได้มีการรวบรวมเอาไว้ซึ่งเป็นของที่ถวายให้กับอดีตเจ้าวาดนะครับหลวงปู่แจ้งปุญญจันโทครับ
นี่คือ อ๋อท่านนี้แหละครับ
ใช่ครับหลวงปู่รูปนี้ครับที่ในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์
ครับ
ท่านอาบน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านจนกระทั่งมีการเสด็จประพาสต้นและมีการบันทึกจดหมายเหตุเอาไว้
หลายคนหนุ่มๆผมด้วยเองก็ยังไม่มีโอกาสได้ทราบถึงบารมีของหลวงพ่อใหญ่อย่างแท้จริงรบกวนพี่บิ๊กหน่อยครับ
ครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับมีพระนามเต็มว่าหลวงพ่อพระพุทธชินสีบารมีแสนซึ่งเป็นองค์พระประธานนะครับหลวงพ่อใหญ่เนี่ยเป็นพระที่อยู่คู่กับวัดนี้นะครับมีการตรวจสอบมีการดูรูปพรรณสันฐานรวมไปถึงเนื้อในขององค์ท่านนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นพุทธรูปหินทรายสีแดงนะครับศิลปะอยุธยา
ครับ
เอาเหรอฮะ
นะครับแต่ว่าได้รับการบูรณะในแต่ละช่วงแต่ละยุคแต่ละสมัยมานะครับปัจจุบันก็ลงรักปิดทองรักษาองค์ด้านในไว้
ครับ
ฐานโอ้โหแบบลวดลายวิจิตรเป็นลาย
วิจิตรพิสดาร
ครับ
มาก
มาก
ครับในช่วงฉลองสมโภชหลังจากที่วัดได้ยกสถานภาพเป็นพระอารามหลวงปี 2551 แล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ได้จัดการพิธีสมโภชพระอาราม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พระเดชพระคุณพ่อจึงมีดำริให้ยกองค์หลวงพ่อใหญ่ให้สูงขึ้นก็ใช้ลายปูนปั้นอันเป็นศิลปะลักษณะเฉพาะของเมืองเพชรบุรีมาปั้น
ที่เขาเรียกว่าปูนสด
นะครับ ปูนสดปูนตำนี่แหละครับ
ปูนสดปูนตำ
ที่ปั้นปูนเนี่ยครับเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ทองรุ่งเอ็มโอดฮะศิลปินแห่งชาติครับ
โอ้โห
โอ้โห พระแต่ละองค์ฝั่งละสี่นี่คือความหมายคืออะไรและใครเป็นคนปั้นแบบหน้าตา
ครับ ในพระอุโบสถนี้ครับเปรียบเสมือนพระคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ก็คือองค์พระประธานเนาะก็จะประกอบไปด้วยองค์พระอรหันต์ต่างๆที่เข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งงานปั้นนี้ครับเป็นงานปั้นด้วยดินสอพอง
ฮะ
นะครับปั้นจากดินสอพองครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวชิราจารย์หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ท่านเป็นผู้ที่ปั้นเองครับ
อ๋
ฮะ
ใช่ครับ
อ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกมาจากโบสถ์แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องมาเลย
ครับ
ครับนั่นก็คือบนศาลามหาปราบแห่งนี้ครับ
ครับ
ทำไมเรียกว่าศาลามหาปราบครับ
ชื่อมหาปราบนี่คือปางปางหนึ่งของหนุมานปางที่แผงฤทธิ์ตีลังกาเหาะเหินเดินอากาศพร้อมรบซึ่งเป็นภาพเขียนอยู่บนห้องเพดานที่2นะครับของศาลานะครับประมาณรัชกาลที่2นะครับมีจิตรกรชาวจีนรับจ้างวาดภาพเจ้าวาดสมภารท่านก็บอกว่าอ่านไหนมารังสรรค์นะครับฝ้าเพดานนะครับให้มีความงดงามหน่อย
ครับ ครับ
ทำไมภาพมันยังคงคมชัดยังคงแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเก่าเลย
ครับศาลาหลังนี้ครับต้องเรียนทุกท่านทราบว่าเป็นรุ่นที่
อืม
3 เมื่อมีการรื้อถอนศาลาหลังเก่าๆเนี่ยหลวงพ่อก็จะให้ทำการอนุรักษ์นะครับแล้วก็บูรณะที่สำคัญครับ
ครับ ครับ
มีพี่ชายผมท่านหนึ่งลูกศิษย์วัดหลวงพ่อนี่แหละขึ้นมากราบหลวงปู่แจ้ง
ครับ
มาขอพรบอกกล่าวหนุมานไว้ด้วยถ้าธุรกิจผมสำเร็จนะจะเนรมิตองค์หนุมานให้กราบไหว้บูชา
ครับ
ปรากฏว่าสำเร็จจริง พอได้ปุ๊บเนี่ยแกก็เลยมาเนรมิตสร้างองค์หนุมานไว้นะครับคือถอดแบบทั้งบนเนี่ยให้ช่างเขียนแบบมาแล้วปั้นเป็นองค์ประติมากรรม100
ครับ ครับ ครับ
องค์นะครับเรียกว่ามหาปราบปราบจนปราบคนปราบภัย
ครับ
ในยุคนั้นน่ะเขากำลังเล่าเรื่องอะไร
ครับเรื่องประวัติแม่น้ำแม่กลอง
ยังไงฮะ
ถ้าเราเห็นห้องแรกนะครับชานด้านล่างเนี่ยครับจะมีกองใบใหญ่แล้วมีหนุมานมีอะไรอยู่ใช่ไหมครับก็บอกว่าเจ้าเมืองการเนี่ยมีหนุมานเป็นทหารเอกวันหนึ่งบ้านเมืองของเจ้าเมืองการเนี่ยเขาเรียกว่าสงบสุขดีแล้วนะครับจะให้หนุมานไปครองเมืองที่อื่นนะครับทีนี้หนุมานเองก็กังวลว่าเจ้าเมืองการเนี่ยอยู่ไกลกันแล้วถ้าเกิดเหตุศึกสงครามเนี่ยจะทำยังไงดีจึงมอบกรองใบใหญ่ไว้ให้ใบหนึ่งนะอะไรที่ใหญ่ก็จะเรียกว่าแม่หนุมานบอกว่าถ้าท่านเจ้าเมืองมีศึกสงครามอะไรเนี่ยให้ลั่นกองนี้
ฮะ ฮะ ครับ อืม ครับ อืม อืม
เดี๋ยวจะเหาะมาจะมาช่วย
อืม
ครับ
นะครับปรากฏว่าพระมเหสีของเจ้าเมืองการก็เห็นกองใบนี้นะก็อยากจะได้ยินเสียงกองใบนี้
ครับ ครับ อืม
ก็ไปลบเล้าเจ้าเมืองก็ตีกองให้ฟังหน่อยเถอะใบนี้เห็นมานานแล้วอยากจะฟังเสียงต้อง
อยากฟังอยากฟัง
อืม
เพราะแน่ๆ
แต่เสียงแต่หนุมานได้บอกไว้ว่า
ถ้ามีเหตุสุดท้ายท่านก็ลั่นกองไปหนึ่งพอมาถึงไม่มีเหตุอันใดหนุมานนั้นโกรธมาก
โอ้โห
ก็เลยจับกองใบนี้ทุ่มแล้วกองเนี่ยก็กลิ้งเกลือกลงมานะครับเกิดเป็นกระแสแม่น้ำแม่น้ำหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำแม่กลอง
และตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือกระถางน้ำมนต์นะเป็นองค์ที่พี่บิ๊กเล่าให้ฟัง
ครับเป็นกระถาง
โอ้โห
ว่า
น้ำมนต์เก่า
เผาเคลือบ
ด้านในเนี่ย ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยนะครับก็มีการบูรณะบำรุงเอาไว้โดยการทาลักรองก้นกระถางเอาไว้ด้วย
อ๋อ ใช้ลักทาไว้
ครับ นะเคลือบเอาไว้
พี่บิ๊กเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อเนี่ยมักจะเอาน้ำมนต์ของแต่ละวัดแต่ละวัดมาเติมด้วย
จากที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆใช่ครับสมมติเราไป้งานพุทธาภิเษกต่างจังหวัดไกลๆหลวงพ่อพุทธราชนะครับท่านจะให้
โอ
อืม
ลูกศิษย์เนี่ยเอามาเติม
ผมถามนิดนึงนะครับน้ำมนต์ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเกิดลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่มาบูชากราบไหว้เนี่ยขอตักไปแบ่งไปได้ไหม
ครับ ได้ครับยินดีเลยครับเพราะว่าทางวัดก็จะเตรียมถุงนะครับเตรียมขวดเอาไว้
อ๋อนี่ไงโก
อ๋อ
ใครที่มาวัดประดู่แห่งนี้นะครับพระอารามหลวงนะฮะแล้วอยากได้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เขาจะมีอะไรเงี้ยประมาณนี้เตรียมไว้ให้ตักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตักได้เลยนะครับ
คราวนี้ต้องทำอะไรต่อไหมเช่นสมมติว่าได้มาแล้วเอาไปกราบหลวงพ่อไหมครับไปขอ
เราก็อธิษฐานบอกหลวงปู่
อ๋อ
นะครับว่า นำไปทำอะไร ไปเอาไปรดเอาไปอาบเอาไปประพรมบ้าน
ต้องบอกใช่ไหมฮะว่าเอาไปทำอะไร
ใช่ควรที่จะบอกครับ
คุณแมนครับนี่เลยฮะ
สวยมาก
หนุมานมหาปราบเขาเรียกปรางใช่ไหมปราง
ครับ ปางมหาปราบ
พี่บิ๊กผมถามเลยดิปรางเนี่ยคือถ้าใครไปเช่าบูชาเนี่ย
ครับ ครับ
ความหมายคือไปพร้อมไปรบอะไรกับเขาหรอหรือว่าอย่างไร
เป็นคำพูดที่ล้อกันมานะครับเกิดจากประสบการณ์ที่คนได้บูชาท่านไปเนี่ยนะเขาบอกว่ามหาปราบเนี่ยปราบอะไรนะปราบจน
อ๋อ
อ๋อ
นะปราบคนปราบภัย
ขออนุญาตเรื่องปราบจนก่อนฮะโกครับคราวที่แล้วมากับใครบ้างนะครับ
ครับ
มากับเป็ดเชิญยิ้ม
ครับ
นะครับแล้วก็มีอเด๋อแล้วก็มีใจแอนคุณใจแอน
แล้วก็
อ่า
แล้วก็มีคุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม
จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม
อ่า
ก็
พี่จ๋องแจ๋ง
พี่จ๋องแจ๋งพ่อคุณจิ๊บก็มากราบพระอาจารย์ทีนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งอ่ะที่เขามาสร้างเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็บอกลองมาขอดูแล้วรู้สึกวันนั้นรู้สึกจะจุดล้วง
ลงลูกปิงปอง
ลูกปิงปองฮะ
อ่าครับ
ล้วงไปแล้วปั๊บหยิบขึ้นมาซื้อลอตเตอรี่กันโอ้โหได้เป็นคนละแสนสองแสน
อืม จริงปะเนี่ย
ครับ หลังจากที่ถูกกันไปครับโกบอยอาเป็ดก็มา
มา ทำพิธีแก้บน
แค่บนกัน
นอกจากปราบจนแล้ว
ปราบคนครับ
ปราบคน
คนนี่คือคนไม่ดีคนที่คิดร้าย
อืม
ครับ
อืม
ศัตรู
ครับ
แล้วก็ปราบภัย
ปราบภัย
อืม
ภัยพิบัติพยันตรายทั้งปวง
อันนี้ดีอันนี้ดี
ก็ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับภัย
แคล้วคลาด
อืม
พิบัตินะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาที่วัดประดู่พระอารามหลวงและได้กราบท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์อยู่บ่อยครั้งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนอกจากความเมตตานั่นก็คือธรรมะที่สอนให้แก่ลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนทุกคนได้พึงปฏิบัติและเป็นข้อคิดยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกศรัทธาและเคารพในคำสอนของท่านอยู่เสมอวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ทางรายการได้เจอเจ้าคุณสุรศักดิ์อีกครั้งท่านได้ให้คำมาข้อคิดในการใช้ชีวิตในปัจจุบันผมอดไม่ได้ที่จะเผยแพร่บารมีท่านให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ นมัสการครับพ่อ ทุกวันนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันอยู่ยาก อยากจะขอหลักธรรมะในการสอนน้องๆหรือ FC ของที่ช่องฮะว่าเราควรยึดติดกับธรรมะเรื่องอะไรในการดำเนินการใช้ชีวิตครับ
คนเราเนี่ยตั้งแต่ 2,500 เป็นต้นไปจะเจอเหตุการณ์ 11 อย่าง ซึ่งจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ 1 จะกินเท่าไหร่ไม่หายอยาก ไอ้คำว่ากินเท่าไหร่ไม่หายอยากเนี่ยก็หมายความว่าคนมันจะโลภมากเห็นแก่ตัว 2 จะนอนมากไม่อยากตื่นคำว่านอนมากไม่อยากตื่นเนี่ยคนมันจะขี้เกียจไม่ชอบทำไม่ชอบในเรื่องสิ่งต่างๆ ก็จะเอาเหมือนเครื่องทุ่นแรงมาใช้กัน 3 จะรักคนอื่นยิ่งกว่ารักตัว การรักคนอื่นจริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันรักตัวเองมากนะ บางคนบอกว่ารักสามีมาก รักภรรยามาก ทำไมอ่ะมีอะไรทดสอบอ่ะ ก็ลองถ่ายรูปหมู่มาด้วยกันเนี่ย รูปออกมาที่ต้องดูรูปตัวเองก่อน ถึงจะไปดูรูปคนอื่น 4 เห็นของน่ากลัวกับกล้า ของน่ากลัวก็อย่างเช่นของเคารพบูชา จริงๆเขาสอนในเรื่องคุณธรรมให้เรามีความเคารพ ให้เรามีความกตัญญูกตเวที เหมือนให้สอนให้เด็กเนี่ยเคารพผู้ใหญ่ บางทีเด็กเนี่ยก็ด่ากราดผู้ใหญ่ไม่ให้ความเคารพนับถือ แต่เด็กสมัยนี้
ครับ
กับกล้า 5 ของสั้นเข้าใจว่าเป็นของยาว
คืออะไรฮะ
ก็จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมีอายุแค่เต็มที่ก็ไม่เกิน100 ปี
ครับในขณะเดียวกันชีวิตของเราก็ไม่ได้อยู่ยาวเอาเวลาในชีวิตไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ซะดีกว่า
ถูกต้องพอ70 ปีมันก็ไม่สนุกเหมือนคนอื่นแล้ว
ใช่ไหมฮะ
6 ปอกมะพร้าวเอาปากกัด
นี่อะสิ
อันนี้ไม่เข้าใจครับ
อันนี้ไม่เข้าใจนะพ่ออันนี้ไม่เข้าใจ
อันนี้ไม่เข้าใจครับ
ก็ของที่มันไม่ควรจะทำของที่มันทำยากที่มันเป็นไปไม่ได้ก็พยายามจะทำให้มันเป็นไปได้
อ๋อลิเลนอะไรทำอะไรที่มันการใช้ชีวิตอยู่แทนที่จะเรียบง่ายกลับไปทำชีวิตให้มัน
เองใช่ไหมฮะ ยุ่งยาก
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 ทำไม
ขึ้น
ลำบากใช่ไหม7จะอุ้มลูกอ่อนนอนรัดไม่ไว้วาง
อ๋ออันนี้ผมเข้าใจแล้ว
ยังไง
มันเหมือนกับว่าในยุคสมัยนี้ที่สิ่งที่ทำผิดทำพลาดไปมีบางท่านบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรลูก
ถูกต้องถูกต้อง
ปกป้องลูกในทางที่ผิด
ปกป้อง
โดยที่ไม่ได้ปล่อยเขาไว้ในสิ่งที่ควรเป็น
ครับ
ถูกต้อง8จะตาบอดหลงทางไม่ไต่ถาม
ไอ้นี่พอจะเข้าใจ
อันนี้พอเข้าใจ
<laughs> อันนี้พอเข้าใจ
เขาเรียกว่าคนที่ไม่รู้
อวดดีอวดฉลาดไม่ฟังใครอ่ะ
และอวดดี
แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้เจอทางที่ถูก
ถูกต้อง
9เขาจะจองจำกับยินดีซึ่งความจริงเนี่ยคุกตารางคนสมัยเก่าโบราณนี่เขาถือว่ามันเสียศักดิ์เสียสีแต่คนเราเนี่ยสมัยนี้เอาจับเข้าไปดิก็ไม่กลัวอะไรคิดว่าการถูกจองจำเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าสนุกสนาน10จะสู้ภัยรีไม่ได้เตรียมอาวุธ
คือการเตรียมตัวไม่พร้อมเลย
ทุกอย่างแม้แต่ที่เห็นได้ชัดเนี่ยอย่างโควิดมาเนี่ยก็เหมือนกับโรคภัยอยู่แล้วไม่มีวัคซีน
ใช่ ขนลุก
ก็คือว่าเรื่องที่เกิดเราดันไม่พร้อมเลย
เขาเรียกอารมณ์เหมือนกับวัวหายล้อมคอกประมาณนั้นเลยคุณผู้ชม
ไม่มี11จะสอนจระเข้ใหญ่ว่ายน้ำอันนี้น่ากลัวมาก
อย่างไรฮะ
คนมันจะขาดความกตัญญูไง
อ๋อ
ไม่รู้คุณ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันจะอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยมันก็เหมือนกับกลับทั้ง 11 ข้อนี้
หลวงพ่อมาแรก ๆ เลยนะครับ ท่านเหมือนเณรนะครับ มาตั้งแต่ปี 2533 เนี่ยชาวบ้านมาเห็นทีแรกนึกว่าท่านเป็นเณร ซึ่งมาทีแรกเนี่ยวัดยังไม่มีความเจริญอะไรเลยครับอันนี้หลวงพ่อแกมานะครับ แกก็มาพัฒนาปรับปรุงวัดจนเดี๋ยวนี้ครับเจริญรุ่งเรืองมากเลยครับ และโรงเรียนนะครับ แกก็ย้ายให้นะครับ คือไปสร้างให้ฝั่งนู้นซื้อที่ให้ใหม่นะครับ ท่านบอกแล้วว่าท่านจะพัฒนาด้านการศึกษา แล้วก็ด้านสาธารณสุขนะครับ ท่านก็ได้มอบเงินให้นะครับ ซึ่งปีนี้ท่านมอบให้ไป 5 ล้านนะครับ
ทางรพสตเนี่ยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณหลวงพ่อนะคะในตลอดระยะเวลาที่เรามาปฏิบัติงานที่นี่ 3 ปี ปีแรกก็ท่านได้ช่วยเหลือในเรื่องของครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์นะคะ และปีที่2เนี่ยท่านก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของครุภัณฑ์ทันตกรรม ท่านก็เลยสนับสนุนมาเป็นงบประมาณ 168,550 บาท แล้วก็ปีที่ 3 คือปีนี้นะคะท่านก็ได้บริจาคเงินให้ทางโรงพยาบาลนะคะ เป็นของการดูแลเรื่องการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างของรพสตจำนวนเงิน 5 ล้านบาท เป็นการ renovate รพสตทั้งหมดเลยอะค่ะ ตั้งแต่อาคารสถานที่นะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้ประชาชน เพิ่มคลินิกนวดแผนไทย และประชาชนมารพสตก็จะเห็นแบบบารมีทุกคนมาเห็นแล้วจะเหมือนกับดีใจปลาบปลื้ม แล้วก็ไหว้กราบไหว้ป้ายที่เราทำว่าท่านบริจาคอะไรให้เราอะค่ะ เกือบทุกคนเลย
ท่านเจ้าคุณครับคือณวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีพุทธศาสนิกชนอีกเยอะเลยทีเดียวครับที่บอกว่าเอ๊ะแล้วมาวัดเราจะมาวัดอย่างไรให้ได้บุญล่ะเพราะว่าหลายๆคนก็เชื่อเอาไว้ว่าสิ่งที่จะติดตัวไปไม่ใช่เงินทองต้องเป็นบุญนี่แหละ
จริงๆแล้วคำว่าวัดตัวเนี้ยมันใช้หลายอย่าง แต่ว่าชาวบ้านจะเรียกว่าวัดเหมือนวัดใจของคน เพราะว่าการเข้าวัดของคนเนี่ยมันมีหลายประเภท บางคนก็เข้าวัดมาขโมยตู้บริจาคไปก็มี แต่นี่บางคนนี่วัดใจว่าตัวเองเนี่ยมันมีศรัทธามีปริมาณเท่าไหร่ ให้รักษาศีล ให้ทานบริจาคให้ปฏิบัติทางจิตใจพัฒนาทางจิตใจโดยการนั่งสมาธิกรรมฐานหรือว่านั่งคิดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์
เพราะถ้าผมจะสรุปนี่คือการทำบุญยังไงให้ได้บุญเนี่ยคุณสามารถมาที่วัดก็ได้ หรือคุณจะทำบุญกับคนยากไร้อะไรก็ได้
ได้
เมื่อคุณให้แล้วจิตใจ
ถูกต้อง
สิ่งที่คุณได้รับมานั่นคือสำคัญที่สุด
ถูกต้อง
เริ่มจากเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับผมมาวัดแห่งนี้ครั้งแรกด้วยการแนะนำรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจออาจารย์ขออนุญาตเรียกว่าท่านอาจารย์นะครับพอเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกศรัทธาเพราะว่าท่านมีความเมตตาค่อนข้างสูงมากแล้วตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องงานอะไรเงี้ยท่านก็ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำแล้วก็เอากลับไปใช้แล้วก็ปรากฏว่ามันสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆอาจารย์ท่านให้คำแนะนำว่าทำจิตใจให้สบายถ้าจิตใจเราสบายแล้วสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาเองแล้วก็ให้พิจารณาที่ตัวเราก่อนว่าทำไมเนี่ยงานมันถึงไม่เข้ามาหรืองานมันมีน้อยพอผมกลับไปที่บ้านแล้วก็มาลองพิจารณาแล้วก็มาแก้ไขปรากฏว่างานก็ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
สอบถามท่านเจ้าคุณนะครับ เพราะว่าจะมีงานไหว้ครูใช่ไหมครับวันที่ 23 ตุลาคม
23 ตุลา
เป็นยังไงบ้างครับ
วันที่ 23 ตุลาก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยคือวันปิยมหาราชคล้ายวันสวรรคตขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จมาที่วัดประดู่นี้วัดประดู่ถือว่าเป็นที่แรกของการใช้คำว่าเสด็จประพาสต้นก็เลยน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ก็เลยเอาวันที่ 23 ตุลาของทุกปีจัดงานพิธีบูชาครูเพราะฉะนั้นครูจึงเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำการสักการะเคารพพ่อแม่ก็เป็นครูของเราคนแรกเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่ดำเนินบางคนก็ว่าสิ่งนี้เป็นครูสุดท้ายนี้อาตมาก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ขอให้ช่วยอภิบาลรักษาให้ญาติโยมทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายขอให้เกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลให้สมบูรณ์พูนผลมั่งมีสีสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ถูกต้องขอให้ความปรารถนานั้นจงมีความสำเร็จและขอให้รวยแน่นๆทุกคนเทอญ
คุณผู้ชมครับและรายการตามตำนานเราขอเป็นสะพานบุญนะครับเนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ยเห็นว่ายังไม่สมบูรณ์เลย
ครับ ใช่
ครับผมด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นการสร้างนะครับอาคารสถาปัตยกรรมนะครับที่จะประดิษฐานองค์พระพรหมขอเชิญชวนท่านที่ชมรายการครับ
ครับ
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 ตามตำนาน
ครับ
ครับ
นะครับเข้ามาร่วมมาท่องเที่ยวแล้วก็มาไหว้พระทำบุญนะครับผ่านการบูชาวัตถุมงคล
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือการหยอดตู้ทำบุญต่างๆ
ครับ
อืม
นะครับร่วมกันสร้างให้สำเร็จวัตถุประสงค์ครับ
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ยังขออนุญาตเชิญชวนอีกอย่างหนึ่งคือทุกวันอาทิตย์ที่วัดประดู่พระรามหลวงนะ
ว่า ครับ
อืม
ครับเวลา 9 โมงตรง
ครับ
นะครับจะมีการถวายมหาสังฆทานครับครับ
คุณผู้ชมครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและฝากไปกดติดตามช่องของทางวัดด้วย
ครับ
ครับผม
เราขึ้นให้นะครับวันนี้ Koboykrush แล้วก็คุณแมนมารุต
ครับ
และพี่บิ๊กนะครับมกทายกวัดลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ผมขอบอกเลยนะครับ วันนี้ได้ทั้งธรรมะได้ทั้งพร และได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวัดประดู่พระอารามหลวงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะผมได้ชมเครื่องราชศรัทธาของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ได้มอบไว้ให้กับหลวงปู่แจ้งณวัดประดู่ซึ่งเป็นของที่หาชมได้ยากมากนะฮะที่นี่คงเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาสัมผัสได้เข้ามาชมบารมีของท่านเจ้าพระคุณสุรศักดิ์ที่ท่านมีความเมตตากับลูกศิษย์ผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มากราบท่านนะครับจะรู้สึกรักและเคารพแบบผมและสุดท้ายนี้ครับขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานไหว้ครูของวัดประดู่พระอารามหลวงในวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะครับทางวัดจะจัดพิธีการไหว้ครูอันยิ่งใหญ่ยังไงก็ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์นะครับหรือผู้ที่ศรัทธาได้เข้ามาร่วมบุญใหญ่กันในครั้งนี้แล้วเจอกันวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะครับ